สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน
วันนี้เรากลับมาบ้านนอกนางรองของเรานะครับ มาเยี่ยมบ้านหลังจากที่ไม่ได้มาเป็นปี และเราก็ทราบข่าวว่าบ้านของเราอำเภอของเราเนี่ยมีการสร้างวัดด้วยการแกะสลักหินทราย เหมือนกับเขาพนมรุ้งนะครับ
ก็จะทำไปอีกประมาณสองร้อยกว่าปีจะเสร็จ แล้วก็ตะลึงใน
การทำนะครับ เพราะว่าการทำนี่นานมากแล้วก็ทำยากแกะสลัก หินแต่ละจุดมันก็ยากนะครับ ท่านหลวงพ่อ ก็พยายามที่จะสร้างให้เสร็จ
ก็อีกประมาณสองร้อยกว่า
ก็ซึ้งตรึงใจอย่างมากที่จะได้มีปราสาทหินใหม่ล่าสุดของปัจจุบัน หลังจากที่มีปราสาทหินเก่านานมาแล้วพันกว่าปีนะครับ ที่นครราชสีมาแห่งแรกและต่อมาก็มีอำเภอนางรองซึ่งเป็นอำเภอของปราสาทหิน เป็นต้นแบบของเรานะครับ ก็วันนี้เราก็จะไปเยี่ยมชมแน่นอน เพราะว่าอยากเห็นมาก เราเพิ่งมารู้เมื่อไม่กี่เดือนนี่นะครับ ได้โอกาสแล้วก็มาทันทีนะครับ แล้วก็มาเยี่ยมบ้านของเราด้วย
อำเภอเดียวกันห่างกันไม่กี่กิโลนะครับ
สวัสดีครับท่านที่มีศรัทธาในพระพุทธศาสนา ผู้มีศรัทธาในการแกะสลักหินอ่อนต่างๆ และผู้มีศรัทธากับปราสาทหินต่างๆทุกคนครับ วัดภูม่านฟ้าหรือวัดพระพุทธบาทศิลาหรือเมืองศิลานครได้รับอนุญาตให้สร้างเป็นวัดในพระพุทธศาสนาเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปัจจุบันมีท่านพระอธิการสมศักดิ์สังวรจิตโต หลวงพ่อแดง เป็นเจ้าอาวาสมีเนื้อที่ สองร้อย ไร่ตั้งอยู่ในหมู่บ้านตำบลบ้านสิงห์ อำเภอนางรอง ท่านจัดให้สร้างเป็นเมืองศิลานคร สร้างขึ้นจากหินทรายโดยมีรูปแบบคล้ายคลึงกับปราสาทหินสมัยก่อนโดยตัดหินทรายมาทับซ้อนกันเป็นชั้นๆ แล้วค่อยแกะสลักหินทรายให้เป็นรูปต่างๆ อาจดูคล้ายกับศิลปะอินเดียหรืออาณาจักรขอมโบราณ ท่านเจตนามุ่งสร้างให้เป็นวัดในพระพุทธสถาน แต่สร้างให้มีความสวยงามและให้เป็นจุดท่องเที่ยวเพื่อดึงดูด ให้คนมาทำบุญที่วัด การก่อสร้างเมืองศิลานครแห่งนี้เป็นการสะท้อนให้เห็นถึงการก่อสร้างปราสาทหินของคนโบราณ เมื่อพันกว่าปีกับคนสมัยปัจจุบัน คือสมัยอดีตจะใช้เครื่องมือตัดหินยกหินต่างกับคนสมัยปัจจุบัน ซึ่งใช้เครื่องยนต์ตัดหินใช้เครน รถเครนยกหินกับทับซ้อนกันครับ เจตนาเพื่อเป็นวัตถุสืบทอดเจตนาและความศรัทธาให้ยาวไกลนานถึง ห้าพัน ปี ท่านก่อสร้างจากจินตนาการหรือจากนิมิต ไม่ได้ลอกเลียนแบบจากนครวัดนครธน ตามที่มีชาวเขมรดราม่ากันแต่อย่างใด ปราสาทหินที่อยู่ใกล้ๆอำเภอนางรองที่เป็นต้นแบบให้เกิดจินตนาการเช่น ปราสาทหินเขาพนมรุ้ง สร้างขึ้นจากหินทรายสีชมพูตั้งอยู่บนพื้นที่ภูเขาไฟ สร้าง ขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ สิบห้า สิบเจ็ด ปราสาทหินพิมายทรงขอมโบราณแบบปาปวนสร้างขึ้นสมัยพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งราวพุทธศตวรรษที่สิบหกบนเนื้อที่ หนึ่งร้อยสิบห้า ไร่ครับ ขออภัยมือใหม่กำลังฝึกทำผิดพลาดประการใดทุกสิ่งทุกอย่างกระผมขอรับผิดช่วยคอมเมนต์บอกให้ด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งครับผม